ชีวิตเมียฝรั่งอยู่เมืองไทยข้อควรระวังวันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ส่งคลิปเสียงเตือนสาวๆ ที่ดูแลฝรั่งโดยที่ไม่ได้แต่งงานยามเขาเจ็บป่วย มาฟังคลิปเสียงกันเลยนะคะ สดๆเนาะ
ดีจ้า จะมาเล่าเรื่อง ประสบการณ์เนาะเคยได้ยินไหม เคยได้ยินผ่านหูไหม ที่ว่าดูแลฝรั่งจนเสียชีวิตน่ะ ที่ไปเซ็นเอกสารที่โรงพยาบาลน่ะ ที่เขายึดรถไว้ที่โรงพยาบาลเลยเขาเอาไว้ ประกันค่ารักษาพยาบาลหลายแสนอยู่เหมือนกันนะ ผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งงานนะ ฝรั่งจ้างไปดูแลเป็นเดือน จ่ายเงินเป็นเดือน จ่ายรายเดือนนะ อยู่กันหลายปีหลายปี ก็จะมีความผูกพันนั่นแหละ ก็ทุกคนเนาะ เขาคงจะดีด้วยแหละ ผู้ชายคนนั้นจ่ายเป็นรายเดือน แต่เขายังไม่อยากขาดกับ เมียทางประเทศนู้นนะ เขามาเมืองไทยเขาป่วย เขาก็เลยจ้างผู้หญิงที่เมืองไทยดูแลเนาะ ดูแลหลายปีอยู่จนเสียชีวิตเนาะ อยากมาเตือน ทางโรงพยาบาลตอนรักษาเขาก็ให้เซ็นเอกสารเนาะ คุณเป็นอะไรกับเขา เขาเลยถามผู้หญิงไทยเราว่า ผู้หญิงไทยเลยตอบว่าด้วยความคงจะด้วยความอะไรหรืออะไรสักอย่าง เราก็ไม่เข้าใจเขาเนาะ เราก็ฟังเขาต่อมาแล้ว เราก็พูดต่อเนาะ เขาก็เลยเซ็นเอกสารความรัก หรือกลัวเขาจะไม่รักษา คนป่วยก็ไม่รู้ แกก็เลยเซ็นเอกสารทั้งหมด แต่หารู้ไหมว่าเอกสารนั้นคือการยินยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด นอนโรงพยาบาลก็คงจะหลายวันอยู่ หรือเป็นเดือนก็ไม่รู้ เขาไม่คุยเรื่องนอนหลายวันเป็นเดือนเนาะ เขาคุยแต่เรื่องป่วยเนาะ อยู่มาวันหนึ่งก็เสียชีวิตลง เขาก็เลย โทรมาหา ผู้หญิงคนนี้ว่า แฟนคุณเสียชีวิตแล้วนะ เวลาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น แล้วคุณจะมารับศพไหม ไปตะบำเพ็ญกุศลหรือจะทำอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็ว่าตกลง เขาก็ไปเลย เขาก็ไปที่โรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลนะ ทางโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่ามีรายจ่ายเท่านั้น มีรายจ่ายเท่านี้นะ เขาขับรถไปนะ ลืมพูดเรื่องรถ ตอนดูแล คนป่วยนะเนาะ ชาวต่างชาตินะเนาะ ที่เขาเรียกว่าแฟนน่ะ เขาซื้อรถให้คันนึง เป็นรถกระบะหรือรถเก๋งก็ไม่รู้นะ เขาก็ขับรถคันนั้นแหละไปถึงโรงพยาบาลเขาก็เข้าไปเนาะ
โอเค สวัสดีครับ
ย้อนลัดตัดตอนเขาก็เข้าไป ทางเจ้าหน้าที่ก็ว่าคุณใช่ไหมแฟนคุณชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นเสียชีวิตใช่ไหมที่มา เขาก็บอกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็เอาเอกสารมาให้ดูเนาะ ค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้นะหลายแสนอยู่ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีเงินเลยค่ะไม่มีเงินเสียค่ารักษาพยาบาล เขาก็เลย ยึดรถที่จอดอยู่โรงพยาบาลเลย
โอ
ไม่รู้เขาใช้ทนายหรือใช้อะไรไม่รู้แต่ฟังเขามาเขายึดรถที่นั่นเขาไม่ให้เอารถออกจากโรงพยาบาล
้
เจ้าหน้าที่ไม่ให้เอารถออกจากโรงพยาบาลเขาว่า เอา หลักทรัพย์ไว้ค้ำประกันที่รักษาพยาบาลคุณได้เงินสดมาเมื่อไหร่คุณค่อยมาไถ่ เอา รถคุณออกไปจากโรงพยาบาลนะ ก็เลยอยากมาเตือนว่า เอกสารทุกอย่าง ที่คนป่วยหรือชาวต่างชาติเราดูแลหรือเราจะเป็นสามีภรรยากันหรืออะไรก็แล้วแต่ เซ็นก็ให้ดูดีๆนะ เพราะมันมีเคสมาแล้ว ว่าเราอยู่กับเขา อาจจะมีความผูกพันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้นึกคิดบ้าง ว่า มันคุ้มไหมที่จะเซ็น เขาพูด เรื่องทรัพย์สินหรือว่าทำอะไรให้เขาก่อนเสียชีวิตหรือเปล่าหรือเราไม่รู้ ข้อมูลอะไรเขาเลย ฝากไปเตือนสาวๆที่จะมาสายฝอด้วยจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเคสนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณพี่เนาะฝากเตือนสาวๆที่เมืองไทยนะคะการที่เราไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานเราไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยถ้าหลังจากเขาตายนี่คือสิ่งหนึ่งสำคัญนะคะพี่น้องขาข้อควรระวังถ้าชีวิตเขายังอยู่หรือว่ายังไงอะไรให้พูดคุยกับเขาให้ไว้ถ้าพลาดแบบนี้นี่เจ็บปวดเลยเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ